แล้วเมื่อก่อนวอลมันวันนี้ด้วย
แต่ก่อนคนนักๆมันอยู่ได้ไงมันวอลแล้วคนมันเยอะแต่นี้แม่งเริ่มน้อยแล้ว
Okay.
โคตรต้าก็ไม่อยู่แล้ว ไม้ตวง
Bomb has been planted.
เก็บคนเดียวห้าตัวเว้ย
ยังไม่ได้ยิงสักตัวเลย
Okay, let's go.
แมงคำแมงคำเขาเล่นอะไร
เปลี่ยนน้ำเปล่า บอกกับลูกค้าใช่ไหม ยังปล่อย